เฟื่องวันหนึ่งจะได้กี่คลิป
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลคือทุกวัน
เราต้อง เราต้องกระตุ้นเขา
ก็ อือทุกวัน
ดูตัวเขา เอฟ ซี ปกติเราเดินถ่ายคลิป เขาจะนั่งอยู่ตรงที่แคร่
นั่งโหลดคลิป
เขานั่งเขานั่งอยู่ที่แคร่ เอฟ ซี เขาถ่ายแค่คลิปเดียวเขาก็นั่งสองชั่วโมง
วันหนึ่ง ว้าย <laughs> เกินไป <laughs> วันหนึ่ง
เพราะฉะนั้น นี่แหละคือสาเหตุที่เห็นแอดแอนกับแอดเฟื่อง วันนี้แอดแอนก็จะกระตุ้นเขา ให้เขาได้มีคลิป
<laughs> ธรรมดาธรรมดาแอดเฟื่องจะลงคลิปวันละสิบหกสิบห้าสิบหกคลิป
เออ อือ
แต่วันนี้จะลง
อืม
ยี่สิบคลิป
โอ้โห
โอ้นี่นะคะ
ดีไหม มันมีความรู้สึกดีไหม
ดีค่ะ
ที่เรามีความกระตุ้น กระตือรือร้นกระตุ้นตัวเอง
<laughs> คือใช่ ใช่
ให้ตัวเองนั้นได้ทำคลิป
อือหือ
ถ้าเรานั่งอยู่ เอ ไอ ก็จะปิดการมองเห็นของท่าน
แมน
ช่องท่านก็จะไม่มีใครดูเพราะฉะนั้นต้องมีการลงคลิป
อือหือ ใช่ เพราะว่า
อัพคลิปแต่ละทุกๆวินาที
ใช่
นาที
ต่อนาที
นะ อ่า
อืม มา
เรามีความระทึกสุดจะ
อ้าว ทางโน้นเงียบ <laughs> อ่ะไป
เรามีความระทึก
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
อ่าเพราะวันนี้อยู่กันไม่หลายช่อง แอดไนโพธิกับเดจังคือไม่รู้ไปไหน
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ใช่ เหลือแต่ยายละกับโจ้กกอกยายฮันนี่
เหลือแต่ยายละน้องโจ้ยายฮันนี่แอนแฟมิลี่เฟื่องบุญชู
เฟื่องบุญชูนะ
แม่สตอรี่
ใช่
เพราะฉะนั้น
น้องเมฆทำงานอยู่
มันไม่มีใครอัปเดต
ไป
พวกเราก็เลยต้องมาอัปเดตให้ทุกคนดู
เราต้องไปอัปเดตกันนะคะ
เพราะว่าแอดไนไม่อยู่
นี่นะคะ
พาเดจังกึมไปไหน เห็นได้ข่าวว่าไปร้าน
พาลูกชายไปตัดผม
พาลูกชายสุดที่รักของเขาไปตัดผม
ใช่
เออเพราะฉะนั้น
นี่
เมื่อเช้าเราได้มาอัปเดตบ้านน้องเมย์แล้ว มีทีมช่างที่เขาจะทำอะไรนะ แท้งน้ำก่อเหล็กขึ้นแท้งน้ำ
ใช่ แท้งน้ำ ตอนนี้กำลังเชื่อมโครง แอบดูก่อน โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไปถึงไหนแล้ว
เราต้องมาแอบส่อง
<laughs> แอบส่องก่อน
ช่างทุย
โอ้โห
เรามาแอบส่องดูช่างทุย
ช่างบอก ช่างบอกว่ามาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว
โอ
โอ้โห
้ มาคราวนี้รู้สึกว่าเสร็จแล้ว
โอ้โห มาคราวนี้แปลกตา
แปลกตาเพิ่มขึ้นเยอะ
โอ้โห เสร็จ
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แบบ เห็นโครงแล้วเนาะ
เห็นโครงแล้ว ไม่ใช่โครงอะไรนะ
ใช่ คือ
โครงแท้งน้ำ
ใช่ เมื่อเช้ายังเป็นแท่งเหล็กอยู่เลย
ไม่ใช่โครงสัตว์นะ
อืมไม่ค่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นนะ
อืม
ต้องเป็นโครงเหล็ก
ใช่โครง โครงแทงน้ำ
แท้งนำ
อืม
อื ม
เมื่อเช้าเรามายังเห็นเหล็กนอนอยู่เลยใช่ไหม
นอนอยู่ นอนอยู่
แต่ตอนนี้
ประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ใช่
เออ
ตั้งขึ้นแล้ว
ตั้งขึ้นแล้ว
ใช่ โอ้โห
แล้วทีนี้เขาจะลากไปยังไง เขายกสามคนไม่ไหวนะ
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ไหมช่าง ยกสามคนไหวไหม
ยกยก ยกสามคนไหวไหมคะ หรือไม่ไหว ถ้าไม่ไหวพวกเราหนีดีกว่า
เนี่ย ฮะ
<laughs> โอ้ ไม่แน่ใจนะคะ
ช่างทุย
อ่ะ นี่นะคะ
สรุปแล้วช่างทุยจะยกวันนี้เลยเหรอคะ
อืม
แล้ว ถามว่าสามคนนี้จะยกไหวไหมคะ
โอ้โห
เดี๋ยว พวกเรามีกี่คน
มีผู้ชายอยู่หนึ่งคน โอ้สองคน
อยู่หนึ่งคนสองคนโจ้กับเมฆ
น้องเมฆ ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะพาทุกคนมาช่วยกันยกเฮ้ยพวกเราก็ช่วยเขายกได้
ได้ไหม
หนึ่งพลังของท่านเราสามารถช่วยยกเหล็กได้
แต่ร่าว่าพวกเราน่าจะช่วยเกะกะมากกว่า
ไม่มันมีมุม
โอ้ มีมุม
มันมีมุมให้จับ
อืม เอาโอเคได้เลย
ถ้าเรายกไม่ไหวเราก็วางทิ่มไว้ตรงนั้นเลย
เอา ขนาดนั้นเลยเหรอ แอดแอน
ไม่ ล้อเล่น
<laughs>
นะคะ
นี่นะคะ
เราก็ต้องประคองประคับประคองไปจนถึงที่แทงน้ำ
อ่ะ เห็นไหมดูเห็นเหล็กแล้วนะ
อืม
แบบความคงทนมันนานมากเลย
บอกได้เลยว่า เหล็กนั้นน่ะหนักมากขนาดเหล็กองค์ปูนะ
อือฮึ ยังหนักเลยที่เรายกกันน่ะ
ยังหนักเลย นับภาษาอะไรกับเหล็กคันนี้
โอ้โห
ช่างบอกว่าจิ๊บจิ๊บ
โอ้ ช่างบอกว่าจิ๊บจิ๊บ
เขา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 ไม่ยิ้มเขาไม่ยิ้มนะ
แต่ แต่ดูดูเสานะ
เอฟ ซี เขาไม่ยิ้มเพราะว่าเขาปิดบังปรางหน้าไว้
อืม แต่ดูนะคะ ดูความหนาของเหล็ก โอ
พี่เฟื่องลองยกสิพี่เฟื่องลองยก
้ โห
ลองไปยกขึ้นดิยกไหวไหมเอายกมือเดียว
โอ้ใช้ใช้นิ้วก้อยนิ้วเดียว
ยกเดียว
อืม
เออ
นี่
ไม่นิ้วนะยกแต่เหล็กนะไม่ยกอ่ะ
<laughs> นี่นะคะ อ่ะ ช่างก็ทำงานต่อเราก็อัปเดตให้เห็น
อืม กำลังเชื่อมอยู่ อืมกำลังเชื่อม
นะคะ อือฮึ
แต่เขาจะไปทำหลังคาตรงนู้น
ฮะ
หลังจากที่
ยกอันนี้ไปเสร็จก็ไปทำหลังคาเพิ่ม
เอาแท้งน้ำลงเสร็จแล้ว น่าจะทำหลังคาเพิ่มเพราะว่าช่างทุยอัปเดตแล้วจะต้องมีหลังคาบัง
โอ้ อืม อือฮึ
เออบังไว้ก่อน
ไม่น่าเชื่อนะคะ
นะ
โอ้ ทำเสร็จเร็วมากเลย
นะ
เมื่อเช้าเห็นยังเป็นเส้นเหล็กอยู่เลยเนาะ
เห็นวางพื้น วางพื้นเฉยๆเออแต่ไม่คิดว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
อืม ใช่ แป๊บเดียวเอง
ทำเร็วมากนี่คือมือช่างมืออาชีพ
มืออาชีพนี่
นะ เออแต่ถ้าอย่างเรานี่คงจะไม่ใช่อาชีพแล้ว
อีกนาน
มันคนละงานกัน
คงจะเละตุ้มเป๊ะ
ไม่
<laughs>
คือเชื่อมไม่ได้เลย
อือฮึ
แม้กระทั่งเหล็กเชื่อมนี่ก็วิ่งหนีแล้วแหละ
เหรอ
เพราะมันดังแป๊ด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 
<laughs> แค่เห็นประกายไฟก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ต้องใช้แว่นตาด้วยเชื่อไหมช่างเชื่อมต้องใส่อะไร
ใส่ไอ้โม
ใส่โม่งไม่ได้ไปไปไปปล้นอะไรที่ไหนนะ
ง ไม่
เขามาเชื่อมเหล็ก
ใส่แว่นด้วย
ถ้าไม่ใส่แว่นนี้สายตา
เสีย
เสียเลยนะ
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นต้องใส่แว่นการที่จะเชื่อมเหล็ก
เอา อือฮึ
ขนาดเรามองนะเรามองเรายังแสบตาเพราะฉะนั้นในการถ่ายคลิปเราก็จะถ่ายแบบนี้
ยังแสบตาเลยใช่ ตอนนี้เรามองเห็นตัวเลขไม่เห็นแล้วครับ รู้สึกกล้องเรามืด
นะเวลาเราถ่ายคลิปเราก็จะถ่ายแบบนี้ เอฟ ซี นี่ค่ะแล้วเราก็ใช้ปากพูดนะโดยที่เราใช้กล้องส่องไฟ
<laughs> โอ้นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่ากล้องเรากี่นาทีแล้วค่ะ มองไม่เห็นนะคะ ตอนนี้มืดมิด
อ๋อมันมืดใช่ไหม
ใช่
ทำไมมันทำไมมันถึงมืด
เขาปรับแสงอัตโนมัติ
โอ
ถ้าเกิดว่ามันแดด้มันร้อนมาก
โอ
อ่า มั้นก็จะปรับแสงอัตโนมัติ
ไม่ก็คือว่าตอนนี้ท้องฟ้ากำลังครึ้ม ไม่รู้ว่าตอนเย็นเนี้ยฝนจะตกหรือเปล่านะเอฟ
อื
ซี ดูนะคะนี่ค่ะ
มอย่าเพิ่งตกมาเลย
นี่นะคะครึ้มแล้ว
ยังไงขอให้เราได้ยี่สิบคลิปก่อน
ตอนเที่ยงยังแสงแดดจ้าอยู่เลย
อือฮึ
แต่พอบ่ายสองโมงไปแล้วเนี่ย
เริ่มครึ้ม
ครึ้มแล้ว
เห็นไหม
นะคะเขาบอกว่าพายุเข้า
อุ้ยพายุมาจากไหนแอนแอน
พายุโนรู
โอ้
โนรู
โนรู
จะเข้าประเทศไทยวันที่ตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่ โอ้โหโดนโดนจังหวัดอะไรมั่งแอนแอน
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าโดนจังหวัดอะไรก็ข้อให้ทุกท่านที่อยู่จังหวัดอะไรก็ขอให้เตรียม
โอ ทุกจังหวัดของประเทศไทย
เตรียมความพร้อม
ขอให้ปลอดภัยกันทุกคน
ใช่เพราะว่าพายุนี้เขาบอกมาแรงมาก
โอ้โห
แอดแอนคิดว่าที่นาคุณลุงน่าจะโดนด้วย
เฮ้ย
อาจจะโดนหาง
อือฮึ
ไม่ถึงกับว่าโดนลูกใหญ่
กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเราไม่ใช่พยากร้ณ์อากาศ
โอ โอ้โหนะ
เพราะเราต้องติดตามข่าว
ใช่
ต้องติดตามข่าวอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
ถ้าถ้าฝนตกพายุเข้าช่างทำงานไม่ได้
อืมใช่
เออเพราะว่าต้องใช้ไฟ
นั่นน่ะ
ถ้าใช้ไฟปุ๊บฝนตกมาพายุเข้าไฟช็อตทำไง
ไฟดับเนาะไฟช็อต
ไฟดับ เออเพราะที่นี่นะถ้าเกิดมีพายุแรงๆปุ๊บไฟดับเลย
อืมใช่
ช่างไม่สามารถทำงานได้
เขาตัดไฟอัตโนมัตินี่ก็เป็นโอ
ใช่ ไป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  โอ้โห้ช่างทุยละโอ้โห
ช่างทุยกำลังลากอะไรนี่ โอ้โห ช่างทุยจะเอาไปไหนคะ
อุ้ยช่ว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 ย
โอ้ห้องน้ำไปไปช่วยช่วยช่วย
มาเร็วไปเฟื่องเร็ว
อ่ะมามา
เร็วเร็ว
มาไปไป
โอ้โหเอ๊ะเราเราช่วยเกะกะเขาหรือเปล่าเดี๋ยว
โอ้โหเราช่วยเกะกะหรือว่ายังไงไป
โอ้
เราช่วยหิ้ว
เออเราช่วยหิ้วเอฟซี
นี่นะคะเราก็ช่วยหิ้วประตูไปด้วยนะคะเอฟซี
โอ้โหไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะเนี่ย
ต้องให้เกิดประโยชน์
เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนลุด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 อ่ะอ่ะไปไปไป
โอ้ย อ่ะไป
นี่นะคะ
นี่นะคะเราก็ช่วยกันนะคะเอฟ
โอ้
ซี โอ้โห โอ้ประตูสีขาวสวยด้วย
อุ้ยเขาจะติดตั้งประตูแล้ว
โอ้โหมาพอด
อุ้ยีอุ้ยร้อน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 
โอ้หล่น โอ้ไว้นี้แหละอ่ะ นี่นะคะ อุ้ยเปิดเพลง
โอ้เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ทีพีคอฟฟี่ทีพีสกินนะคะ
มาถึงนะคะเราช่วยหิ้วประตูมา
สวัสดีค่ะ
แต่เราต้องหนีอย่างไวเลยนะคะเพราะว่าช่างเปิดเพลงเราถึงต้องหนี
เมื่อกี้เพลงมันเจอเสียงเรา
โอ้มันมันคงไม่ได้ยินเนาะ
มันไม่ได้แน่นอนมันไม่ติดมันไม่ได้ยินเลย
อืม
เออ
นี่นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ